อ่านะครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับ เวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่านะครับ ได้มาทำการฉีดครั้งที่สองปาล์มนัสเซอรี่นะครับ พื้นที่แสงสวรรค์นะครับ จากผลการที่ว่าฉีดไป ครบเจ็ดวันนะครับ ผ่านไป ก็รู้สึกว่าเติบโตเร็วขึ้นนะครับ ภายในเจ็ดวันนะครับ ก็ทำการฉีดนะครับลุงสารนะครับ ดูนะครับผลลัพธ์ เจ็ดวันผ่านไปนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านฉีดนะครับก็ลุงสารนะครับ
อันนี้ลุงตุ้มขอในกล้องนะครับอันนี้นะ
อ่านี่รุ่นเล็กนะครับ
ด้วยเลยนี่นะบอกว่าเอ๊ะมันได้รู้สึก
ใช่
ครับ
ปุ๋ยเอสแมทริกของเราสามารถฉีดได้ทุกรุ่นนะครับ โดยการใช้ปริมาณครึ่งฝาน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ และก็เมล็ดพันธุ์ปาล์มของแสงสวรรค์ ก็เมล็ด ได้เอามา ยากนะครับ เพราะเมล็ดปาล์มแต่ละครั้งเอามาก็มีมูลค่าหลาย หลายตังค์นะครับ ผมถามว่าผลโอกาสเสี่ยง ถ้าปุ๋ยเอสแมทริกของเราไม่ดีนะครับ ไม่ได้ผ่านการรับรองจาก บริษัทนะครับ ก็ไม่สามารถทำการฉีดได้นะครับ กลัวเป็นผลเสียกับทางบริษัทนะครับ แต่ทางบริษัทแสงสวรรค์ให้ทำการ ลงฉีดในปาล์ม เล็กนะครับ เราก็ทำการฉีดครั้งที่สองนะครับ ระหว่าง เจ็ดวันผ่านไปนะครับ อาทิตย์ที่สองนะครับ ขอบคุณครับ